อุตส่าห์เจอตัวแม่ทั้งที ให้คุณแม่หยิบจับอะไรมารวมกันกลายเป็นการแต่งตัวทริปเก๋ๆ feel ซ่าแบบว่าชิคนิดนึง แล้วก็บอกด้วยว่าอันไหนควร do อันไหนควร don't
โอเคฉันเจอกระโปรงแล้วที่เป็นไปได้ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่
วายน่ารัก
ท่อนบนเราควรจะเป็นอะไรที่ไม่ต้องแบบว่า เล็กมาก
อันไหนลองดูซิ
เป็นเสื้อลายอย่างนี้ไหมก็จะเป็นไปได้
ก็ดู Y2 ดีนะ
อ่ะนี่ใส่กับถุงเท้ายังก็รอดอยู่นะ ญี่ปุ่นเนี่ยชุดนี้ได้เลยนะ
แบบนี้
อะไรอย่างงี้อ่ะ
แบบนี้อ่ะ
ได้ไหม
แล้วก็มีการถือกระเป๋าแบบนี้
แล้วตอนกลางคืนก็คือคาดหัวขึ้นไปเลย
อ๋อ
จบ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะคือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลรสชาตินะคะเป็นกลิ่นราสเบอร์รี่ค่ะนี่
วันนี้นะคะเรามาพังตู้เจ้าแม่แฟชั่นที่อยู่มาแล้วทุกยุคทุกสมัย
โอ้ย
เอาล่ะใครอยากจะดูคลิปเต็มๆนะคะ กดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ